สาเหตุที่ธุรกิจไม่ควรคิดแล้วก็ทำคอนเทนต์เหมือนสื่อ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเพราะว่าอะไร คุณอาจจะเคยเห็นเว็บไซต์ที่เป็นสื่อเนี่ยครับที่เขาทำคอนเทนต์ดีๆเจ๋งๆมากมาย และคุณเนี่ยมองพวกเขาเป็นแบบอย่าง แล้วก็อยากที่จะทำให้ได้เหมือนพวกเขาใช่ไหมครับอ่ะคำแนะนำของผมคือว่าคุณควรที่จะเรียนรู้วิธีการทำคอนเทนต์ให้น่าสนใจจากพวกเขานะครับ แต่ว่าเรื่องอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการทำคอนเทนต์นะครับคุณอาจจะไม่ควรทำตามเขาในคลิปนี้นะครับในคลิปนี้ครับผมจะมาอธิบายให้คุณฟังถึงเหตุผลว่าทำไมนะครับธุรกิจของคุณนะครับถึงไม่ควรคิดแล้วก็ทำเหมือนสื่อครับรวมไปถึงว่าผมจะมาให้คำแนะนำเพิ่มเติมด้วยนะครับว่าธุรกิจคุณเนี่ยควรจะคิดแล้วก็ทำคอนเทนต์แบบไหนนะครับรับรองว่าหลังจากที่คุณฟังคลิปคลิปนี้จบแล้วนะครับคุณจะได้เห็นภาพแล้วก็ได้ไอเดียมากขึ้นว่าเฮ้ยคุณควรจะทำคอนเทนต์ให้เหมาะกับธุรกิจคุณเนี่ยยังไงบ้างนะครับขอโน้ตไว้นิดนึงแล้วกันนะครับว่าคำว่าธุรกิจในที่นี้นะครับผมหมายถึงธุรกิจทั่วๆไปที่มีการขายสินค้าแล้วก็บริการไม่ได้เป็นสื่อที่มีรายได้หลักมาจากการรับโฆษณานะครับอ่าอันนี้คือธุรกิจในความหมายของผมในคลิปคลิปนี้นะครับทีนี้ก่อนที่เราจะไปดูเนื้อหากันนะครับฟังเนื้อหากันเนี่ยอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Content Shifu ไว้ด้วยนะครับเพื่อที่ว่าในอนาคตเนี่ยมีความรู้น่าสนใจใหม่ๆเนี่ยคุณจะได้รับชมรับฟังเป็นคนแรกๆเลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าทำไมเนี่ยธุรกิจถึงไม่ควรคิดแล้วก็ทำเหมือนกับสื่อครับไปดูกันเลย เหตุผลนะครับที่ธุรกิจไม่ควรคิดแล้วก็ทำเหมือนสื่อนะครับข้อที่หนึ่งเลยครับคือว่าเป้าหมายของธุรกิจกับเป้าหมายของสื่อเนี่ยต่างกันหนึ่งในเป้าหมายสำคัญของสื่อเลยนะครับคือว่าเฮ้ยมันต้องมีจำนวนผู้เข้าชมที่เข้ามาเห็นคอนเทนต์ที่พวกเขาผลิตอ่ะไม่ว่าจะเป็นยอดวิวบนเว็บไซต์นะครับหรือว่ายอด engagement ยอดการปฏิสัมพันธ์บนโซเชียลมีเดียสาเหตุที่พวกตัวชี้วัดพวกนี้ครับเป็นเป้าหมายสำคัญเนี่ยเพราะว่าจำนวนผู้ชมนั่นคือสินค้าของพวกเขานะครับจำนวนผู้ชมเนี่ยเป็นหนึ่งในสินค้าของสื่อนะครับยิ่งมีจำนวนผู้ชมมากเท่าไหร่นะครับสินค้าเนี่ยยิ่งมีมูลค่ามากนะครับขายของได้มากขายได้ราคาแพงแต่ว่าธุรกิจโดยทั่วไปนะครับมันอาจจะต่างออกไปนะครับสินค้าที่ธุรกิจขายเนี่ยครับมันอาจจะไม่ใช่จำนวนผู้ชมแต่ว่าจะเป็นสิ่งอื่นเช่นอาหารเสื้อผ้าเครื่องจักรหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับที่ที่ไม่ใช่จำนวนการเข้าชมอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ธุรกิจสามารถทำคอนเทนต์ให้มีผู้เข้าชมได้เป็นจำนวนเยอะจำนวนมากเนี่ยครับมันอาจจะไม่ได้หมายถึงว่าเออเราจะได้ยอดขายมากเสมอไปนะครับมันอาจจะไม่ตอบเป้าหมายทางธุรกิจเสมอไป เหตุผลข้อที่สองนะครับคือธุรกิจเนี่ยมีเวลาในการทำคอนเทนต์ที่จำกัดกว่าสื่อสำหรับสื่อแล้วเนี่ยครับการทำคอนเทนต์คือหนึ่งในเรื่องที่สำคัญที่สุดเลยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดไม่มีคอนเทนต์ที่น่าสนใจนะครับมันก็จะไม่มีผู้เข้ามาเยี่ยมชมจริงไหมครับแต่ว่าสำหรับธุรกิจแล้วเนี่ยครับมันต่างออกไปต่างออกไปเลยนะครับการทำคอนเทนต์เนี่ยไม่ได้เป็นโฟกัสหลักไม่ได้เป็นงานส่วนใหญ่ของทางที่ธุรกิจทำนะครับแต่ว่าเวลาส่วนใหญ่ของบริษัทของธุรกิจเนี่ยจะต้องเอาไปใช้กับเรื่องการทำอื่นๆทำเรื่องอื่นๆเช่นการผลิตสินค้าให้ดีการทำบริการหลังการขายให้ดีแล้วก็การทำการตลาดหรืออื่นๆอีกมากมายนะครับยิ่งธุรกิจเนี่ยโยกเวลามาให้การผลิตคอนเทนต์มากเท่าไหร่เนี่ยครับหมายความว่าอะไรหมายความว่าทรัพยากรในด้านอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านการผลิตการตลาดการขายเนี่ยมันก็อาจจะมีสิทธิ์ที่จะลดลงตามไปด้วยเหมือนกันนะครับ เหตุผลข้อที่สามนะครับทีมงานของธุรกิจกับสื่อเนี่ยครับมีความสามารถต่างกันอ่ะสำหรับสื่อนี่ครับทีมงานของพวกเขาเนี่ยครับเต็มไปด้วยนักสร้างคอนเทนต์มือฉมังอ่ะไม่ว่าจะเป็นไม่ว่าจะเป็นนักเขียนนะครับนักออกแบบนักถ่ายรูปนักตัดต่อวิดีโออ่ะหรือว่านักสัมภาษณ์อ่ะนักสัมภาษณ์นะครับแต่ว่าสำหรับธุรกิจแล้วนะครับเออทั่วไปเลยแล้วกันนะครับอาจจะไม่ได้มีเหมือนทรัพยากรตรงส่วนนี้มากนักนะครับอาจจะไม่ได้มีคนที่มีความเชี่ยวชาญ expertise ส่วนนี้มากนักบริษัทที่เป็นสายวิศวกรรมเนี่ยก็จะมีคนสายวิศวกรรมอยู่เยอะใช่ไหมครับบริษัทสายสถาปัตยกรรมก็จะมีสถาปนิกหรือว่าคนสายสถาปัตย์เนี่ยอยู่มากนะครับไม่เหมือนกับบริษัทสื่อที่มี content creator เนี่ยอยู่มากเพราะฉะนั้นเนี่ยการจะไปทำให้คอนเทนต์ที่สร้างออกมาเนี่ยครับมันดังปังโดนอย่างสม่ำเสมอแบบสื่อเนี่ยครับมันก็อาจจะเป็นเรื่องที่ทำได้ค่อนข้างยากอ่านี่คือสามเหตุผลหลักๆนะครับว่าทำไมเนี่ยธุรกิจถึงไม่ควรคิดแล้วก็ไม่ควรทำเหมือนกับสื่อครับทีนี้คุณอาจจะมีคำถามว่าแล้วถ้าไม่คิดแล้วก็ไม่ทำเหมือนสื่อเนี่ยครับไม่ทำคอนเทนต์เหมือนสื่อเนี่ยครับธุรกิจควรจะคิดแบบไหนผมก็จะมีแนวคิดมาให้ สองสาม แบบแล้วกันนะครับแบบที่หนึ่งนะครับเน้นทำคอนเทนต์ที่ relevant นะครับหรือว่าเกี่ยวข้องอ่ะแทนที่จะทำคอนเทนต์ที่มันเอ่อเรียก engagement นะครับอย่างที่บอกไปเลยนะครับว่าจำนวนผู้ชมคอนเทนต์ของคุณเนี่ยไม่ได้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับแต่ว่าจำนวนผู้ชมที่ตรงกลุ่มเป้าหมายเนี่ยมันสำคัญมากยิ่งกว่าผมลองสมมุติตัวอย่างง่ายๆแล้วกันนะครับขออนุญาตแชร์ตัวอย่างง่ายๆสมมุติว่าสมมุติว่าบริษัทของคุณเนี่ยครับขายบริการทางด้านกฎหมายอ่ะเป็นนักกฎหมายขายบริการด้านกฎหมายนะครับด้านกฎหมายธุรกิจนะครับอยู่มาวันหนึงเนี่ยเกิดมีเรื่อง Talk of the Town เกี่ยวกับเรื่องกฎหมายขึ้นมานะครับเอ่อเช่นมันเคยมีกรณีหนึ่งใช่ไหมครับกรณีอะไรนะเลือดข้นคนจางที่เป็นละครที่แบบโอ้ฮิตติดลมบนทั่วบ้านทั่วเมืองเลยใช่ไหมครับสมมติเนี่ยมี case study แบบมี Talk of the Town อันนี้ขึ้นมาถ้าเป็นสื่อเนี่ยถ้าเป็นสื่อเนี่ยการเอากฎหมายการเอาเรื่องกฎหมายมรดกเนี่ยครับมาขยี้ต่อเนี่ยถือเป็นเรื่องที่ทำได้และควรทำเพราะว่าอะไรเพราะว่าสื่อเนี่ยเออหนึ่งในเป้าสำคัญคือต้องต้องการยอด engagement ยอดวิวเนอะเพื่อที่ว่าจะได้เอาขายต่อใช่ไหมครับแต่ว่าสำหรับเอ่อธุรกิจของคุณเนี่ยครับสมมติว่าที่บอกว่าทำเรื่องกฎหมายใช่ไหมครับที่ขายบริการด้านกฎหมายเนี่ยครับเอ่อกฎหมายธุรกิจเนอะการที่คุณทำคอนเทนต์เรื่องกฎหมายมรดกเนี่ยอาจจะทำให้คอนเทนต์ของคุณเนี่ยมีมียอด engagement ในระยะสั้นๆนะครับเรียกได้ว่ามีคนเข้ามาเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับเรียกความสนใจได้มากกว่าปกติใช่ไหมครับแต่ว่ามีแนวโน้มนะครับว่าคนเหล่านี้ครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นตัว lead หรือว่าคนที่เป็นมีโอกาสเป็นลูกค้าของคุณเลยนะครับคือของคุณเนี่ยรับทำกฎหมายธุรกิจแต่ว่าคุณดันไปทำคอนเทนต์เรื่องกฎหมายมรดกใช่ไหมครับอาจจะไม่เกี่ยวข้องเนอะในความเห็นผมเนี่ยครับการทำคอนเทนต์ที่ตรงประเด็นคนเห็นแค่หลักร้อยคนนะครับแต่ว่าในร้อยคนเนี่ยอาจจะมี lead อยู่สักสิบคนเนี่ยครับมันอาจจะดีกว่าการทำคอนเทนต์ที่แบบปังๆโดนๆคนเห็นเป็นหมื่นเป็นแสนแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยกลับมาจริงๆเนี่ย lead มีอยู่แค่คนสองคนก็ได้นะครับอ่าคอนเทนต์แบบตรงประเด็นเนี่ยอาจจะดีสำหรับธุรกิจมากกว่านะครับเน้นทำสิ่งที่มันเกี่ยวข้องหรือว่า relevant นะครับทั้งนี้ทั้งนี้ ผมไม่ได้บอกว่าการทำคอนเทนต์ที่มันเน้นกระแสเน้น engagement ไม่ดีนะครับ เออไม่ได้บอกอย่างนั้นนะครับ ถ้าคุณสามารถทำทั้งคอนเทนต์ที่มี engagement ที่ดี และมีความ relevant มีความเกี่ยวข้องกับธุรกิจของคุณได้ด้วยนะครับ ผมคิดว่ามันจะเพิ่มยอด lead นะครับ เพิ่มพลังคอนเทนต์ให้กับคุณเนี่ยมากมายเลยครับ วิธีที่สองนะครับ อย่างที่ สอง ที่อยากจะให้ทำนะครับ คือเน้นทำคอนเทนต์ที่มัน evergreen ความหมายคือไม่เสื่อมค่าตามกาลเวลานะครับ ไม่ใช่คอนเทนต์ที่เป็นแบบ topical หรือว่าคอนเทนต์ที่มันทันกระแสอิงกับกระแสอิงกับข่าวณช่วงขณะนั้นอ่ะอันนี้คือสิ่งที่ธุรกิจควรทำนะครับ ก็อธิบายอีกทีแล้วกัน คือไอ้ topical content เนี่ยเป็นคอนเทนต์ที่มันทันกระแสมากๆนะแต่ว่ามันจะเสื่อมค่าตามกาลเวลานะครับ เช่นคอนเทนต์พวกข่าวต่างๆนะครับ มีข่าวอะไรบางอย่างออกมาเนี่ยมันจะมีค่าในช่วงนั้น แต่พอเวลาผ่านไปเนี่ยกระแสตกลงก็จะเสื่อมค่าไป ส่วน evergreen content เนี่ยเป็นคอนเทนต์ที่ไม่เสื่อมค่าตามกาลเวลา เช่นคอนเทนต์ที่มันแก้ไขปัญหา หรือว่าตอบปัญหาให้กับผู้คนนะครับ อันนี้จะไม่เสื่อมค่าตามกาลเวลา ซึ่งสำหรับสื่อแล้วเนี่ยครับพวก topical content เนี่ยเป็นรูปแบบคอนเทนต์ที่พวกเขาเนี่ยต้องนำเสนออยู่เป็นประจำนะครับ เพราะว่านั่นคือหนึ่งในหน้าที่หลักของพวกเขาเลยนะครับ เป็นหน้าที่หลักของพวกเขาคือสื่อสารเรื่องราวความจริงให้กับสังคมได้รู้นะครับ แต่ว่าสำหรับธุรกิจแล้วเนี่ยครับธุรกิจอย่างพวกเราแล้วเนี่ยที่โฟกัสหลักอาจจะไม่ใช่การผลิตแล้วก็นำเสนอคอนเทนต์นะครับ การที่เราเอาแรงของเราเนี่ยครับไปโฟกัสคอนเทนต์ประเภท evergreen content เนี่ยครับคอนเทนต์ที่ไม่เสื่อมค่าตามกาลเวลาเนี่ยจะทำให้เราได้รับผลลัพธ์ที่ดียิ่งกว่าในระยะยาวนะครับ ถ้าคุณเลือกหัวข้อมานำเสนอได้ดีแล้วเนี่ยครับแล้วก็ทำคอนเทนต์ออกมาให้มันตอบโจทย์เนี่ยคือจากประสบการณ์ละกันเนี่ยครับคอนเทนต์คุณเนี่ยเพียงคอนเทนต์เดียวเนี่ยครับมันอาจจะ bring traffic bring คนเข้ามาเห็นหรือ bring ลูกค้า bring โอกาสทางธุรกิจเข้ามาหาคุณเนี่ยได้ตลอดไปเรื่อยๆเป็นระยะเวลาหลายเดือนหรือว่าหลายปีเลยก็ได้นะครับสิ่งที่ สาม ที่ควรทำนะครับคือการวาง funnel ให้ดีไม่ใช่การวาง editorial calendar นะครับถ้าเป็นสื่อเนี่ยครับสิ่งที่พวกเขาจะโฟกัสเนี่ยคือการวาง editorial calendar ให้ดีนะครับเพื่อที่ว่าจะทำให้พวกเขาเนี่ยสามารถคุมธีมของคอนเทนต์แล้วก็สามารถผลิตคอนเทนต์ออกมาได้อย่างสม่ำเสมอนะครับแต่ว่าสำหรับธุรกิจแล้วเนี่ยครับที่คอนเทนต์เนี่ยอาจจะไม่ได้ออกมาบ่อยนะครับจะออกมาทีต้องเค้นเหลือเกินเนี่ยการจะสร้าง editorial calendar ให้มันเป๊ะๆเนี่ยครับมันก็มันก็ดีแหละแต่มันอาจจะไม่สำคัญเท่ากับการที่เราวาง funnel หรือวางกรวยการขายการทำการตลาดให้มันดีนะครับการวาง funnel เนี่ยคือการที่เราวางกรวยอ่ะทางเดินให้กับ lead ให้กับคนที่เข้ามา โดยเริ่มตั้งแต่ตอนที่เหมือนการหา traffic นะครับให้คนที่ให้คนเข้ามายังกรวยของเรา จนกระทั่งพวกเขาเนี่ยกลายเป็นลูกค้าอ่ะอันนี้คือการวาง funnel การวางกรวยการขายการตลาดนะครับตัวอย่างเช่น ตัวอย่างเช่น สมมติของ Content Shifu ละกันของเราเองเนี่ยเราดึงดูดคนเข้ามาหาเราด้วยบทความดีๆใช่ไหมครับอันนี้ก็เป็นขั้นที่เป็นขั้น awareness อ่ะจากนั้นเนี่ยครับเราก็ทำให้คนเนี่ยศึกษาหาข้อมูลนะครับแล้วก็สนใจในสิ่งที่พวกเรานำเสนอมากขึ้นด้วยพวก free resources ต่างๆ ที่ให้เขามาดาวน์โหลดได้นะครับอันนี้เป็น part Consideration part พิจารณานะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็จะนำเสนอสินค้าหรือว่าบริการที่เรามีเนี่ยอย่างเช่นพวกอะไรอ่ะพวกเอ่อ training นะครับหรือว่าพวก sponsorship เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นขั้นตัดสินใจและขั้น decision นะครับเราวางกลวยการขายไว้นะครับการทำการตลาดการขายไว้ การวาง funnel ที่ดีเนี่ยครับจะทำให้คุณไม่ปล่อยโอกาสให้กลายเป็นอากาศ นอกจากว่าคุณจะดึงดูดคนที่ใช่เข้ามาหาได้แล้วเนี่ยครับคุณยังสามารถเปลี่ยนเขานะครับทำให้พวกเขาเนี่ยกลายมาเป็นลูกค้าของคุณได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับอันนี้คือพลังของการวาง funnel ที่ดี โดยสรุปนะครับโดยสรุปนะครับขออนุญาตออกตัวก่อนว่าคลิปนี้ไม่ได้เป็นคลิปที่บอกว่าทำเหมือนสื่อไม่ดีนะครับไม่ได้บอกอย่างนั้นเลย จริง ๆ มีบางอย่างนะครับในมุมของธุรกิจเนี่ยที่เราสามารถเรียนรู้จากสื่อดีๆได้นะครับทั้งในประเทศแล้วก็ของต่างประเทศเลยนะครับเช่น เรื่องไอเดียในการผลิตคอนเทนต์การสร้างคอนเทนต์ให้มันน่าสนใจนะครับหรือว่าอาจจะเป็นเรื่องความสม่ำเสมอ เราสามารถเรียนรู้จากเขาได้ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยครับธุรกิจของคุณเนี่ยไม่ได้เติบโตอยู่ได้ด้วยการขายยอดวิวยอด engagement หรือว่ายอด like comment share นะครับแต่ว่าเป็นเรื่องของยอดขายสินค้า หรือว่ายอดขายบริการที่คุณมีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการคิดแผนการทำคอนเทนต์โดยอิงจากธุรกิจของคุณเนี่ยโดยจากอิงจากสินค้า หรือว่าบริการของคุณเนี่ยครับจริง ๆ เลยเนี่ยจึงเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับเพราะผมมองว่านะครับคลิปคลิปนี้เนี่ยจะช่วยให้คุณได้แนวคิดดีๆไปช่วยให้คุณสามารถนำเสนอนะครับทำคอนเทนต์ให้กับธุรกิจของคุณเนี่ยได้ตอบโจทย์มากยิ่งขึ้นนะครับมีหลักการมีวิธีคิดเนี่ยที่โอเค มันจะเหมาะสมกับธุรกิจคุณมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับก่อนจากกันไปอย่าลืมทำในสิ่งที่คุณอาจจะยังไม่ได้ทำตอนนี้นะครับคือการกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Content Shifu ไว้ด้วยนะครับเพื่อที่ว่าในอนาคตเนี่ยเรามีความรู้เรื่องคอนเทนต์ใหม่ๆเนี่ยครับคุณจะได้รับชมรับฟังเป็นคนแรกๆเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอจบไว้แค่นี้แล้วกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะครับ